น้ำมันเดินเบาอ่ะนะ อ๋อ มันดึงลงท่อใหญ่นี่ไง เอ๊ะ เราไม่ลองต่อตรงนี้อ่ะ
กำลังจะแก้ไขอยู่ค่ะ
จ้ะ แก้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยเนี่ย เอาไหน เอานู้นเลยหรือ
แรงกว่า
โอ้อันนู้นแรงกว่า ผักบุ้งเริ่มได้คืบแล้วนะเนี่ย
จะได้ไปตลาดแล้ว
ตวงบอกจะพาไปเที่ยวตลาดแล้วเลย อันนี้เขาให้ปลูกวันนี้เหรอครับ ปลูกเป็นอะไรนะตวง
อะไรพลอยเอามา
ขอให้ปลูกอะไรเนี่ยลูก กินโอ๊ก ผักชุดสลัดหรือ
สลัด
อ๋อ เลี้ยงเลี้ยงเขาหน่อย เพิ่งปลูกแถวแรกเนาะ
ใช่
เออเนี่ยแดดร่มๆอย่างเงี้ยค่อยปลูก วันไหนแดดมันแรงก็ วินิจฉัยได้เลยลูก ปลูกไม่ไหวหรอก เขาเพิ่งไม่เขาไม่เคยโดนแดดไง นี่ก็เป็น green oak นะครับ red oak ปลูกตรงไหนลูก green ยังใช่ไหม green oak อะไรนะ red cos อะไรอะ เออเนี่ยถ้าแดดอย่างเงี้ยค่อยน่าค่อยน่าลุยหน่อย สงสารเขา
ดูพอๆกันพี่ตวง
เฮ้ยดีกว่าหน่อยนึง ดีกว่าหน่อยนึง เวลาเวลารถเวลารถผักอะเข้ากึ่งกลางมันจะได้สองแปลง
ใช่
ใช่ ถ้าเราจะปลูกใช่ป่ะ
ซอยนั่นอาจจะได้สองแปลงแล้วแปลงที่เส้นกับเขาแปลงนั่น
เราจะได้สองแปลง เราจะได้ไม่ต้องลากสายยางสองทีไง ขาไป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 อ่าแปลงนึงขากลับแปลงนึง
ใช่ถูกต้อง
เราเข้าคู่อะครับ ขาไปแล้วก็เอาฝั่งนู้นขากลับแล้วก็เอาฝั่งนี้นะตวง
น้ำกับท่านใจหัวหน้าเอ้ยตะวันก็จะ
อ้วนหรือผอม
มีอีกว่าเนี่ยสามหอม
สามผอมนะตะปูสามผอม โลนึงหรือสองโล
ประมาณหนึ่งโล
โอเค
ดอกขนาดนี้แหละ
ครับตะปูสามผอมหนึ่งโลแล้วก็ อะไรอีกไหม
หนึ่งนาทีเร็ว
พี่เทียวพี่เทียวตะปูสามผอมโลนึงแล้วก็ดอกสว่านหรือเปล่า
เร็ว
ดอกสว่านตอนนี้ผมเอาตะปูใช้อยู่ครับมันแก้ขัดได้
แก้ได้เหมือนกัน
ได้
โอเคไหนไหนไหนดูดิ
มันมันใช้ได้ถ้าเจาะไม้ใช้ได้
อ๋อเอาสว่านนี่เจาะไม้ไผ่เนาะ
ครับมันเจาะได้ครับ
ได้อยู่เนาะ โอเค อันนี้ประยุกต์ใช้นะครับ <laughs> ช่างทิวนะครับไม่ต้องซื้อดอกสว่านแล้วนะครับเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็ต้องซื้อมาไว้นะครับใช้ดอกกี่หุน
ก็ดอกสองหุนนะครับสองหุนครึ่งครับ
สองหุนเนาะสองหุนสองหุนครึ่งเนาะอย่างละดอกเนาะ
ครับ ครับ ตะปูมันมีเล็กมีใหญ่ครับ
โอเค ครับตะปูก็เป็นตะปูสามผอม โอเค
ไปเอาเอาตัวตรงมาไหมนะ
เดี๋ยวไม้ไม่ถึงเดี๋ยวเอาไม้
ถ้าไม่ถึงก็ต่อ
ตัวนี้มาถึง
ถ้าไม่ถึงก็ต่อ
ยาวยาวเนี่ยมันมาตรฐานดิ นั่นดิ ต่อ เดี๋ยวจะต่อ
ต่อไม่ถึงต่อ ผ่าหัวต่อเลยผ่าหัวผ่าหัวขึ้นบ่าแล้วก็ต่อเลย
เอาแล้ว ถามเขาไหมถ้าเราผ่าไม้คาบอันนั้น
อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับชุดอนาพอแบ็กต้นนะครับแล้วก็ช่างทิวนะครับ จัดการเรื่อง โครงค้ำมะเขือเทศนะครับ จัดการเรื่องโครงค้ำมะเขือเทศแล้วก็บ่อกบนะครับ วันนี้เราอยากให้บ่อกบเราเสร็จนะครับบ่อกบบ่อปลาเราเสร็จเราก็จะได้ ทำงานกันได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้เตรียมการไว้ให้ให้ให้ต้อนรับปีใหม่ได้ทันนะครับ พี่ต้น
ครับ
เป็นไงบ้าง เครื่องมือขาดอะไรไหม
ไม่ขาด
ไม่ขาดเนาะขาดอย่างเดียว
โอ้ขาดไอ้ลูกดอกสว่าน
ดอกสว่าน ดอกสว่าน
ดอกสาม
กำหนดเบอร์ไซส์ด้วย
สาม
สามหุน
สาม
ดอกสว่านสามหุน
ปูตะปูสามอ่ะ
ตะปูสามกับดอกสว่านสามหุนโอเค
ไอ้ดอกตะปูสามอ่ะ
ตะปูสามเอาไหม เอาตะปูสามเท่าไหร่กิโล
ไม่ดูของ
สามอ้วนหรือผอม
มีอีกว่าเนี่ยสามหอม
สามผอมนะตะปูสามผอม โลนึงหรือสองโล
ประมาณหนึ่งโล
โอเค
ดอกขนาดนี้แหละ
ครับตะปูสามผอมหนึ่งโล ขีดไว้ไม่ออกเหรอ
จะไปญาติกันเขาเด้อห้องน้ำมา เขาให้เขาผู้เดียว
นะครับ จะทำกันได้ยังไงทุนก็ไม่มีก็ทำแล้วนี่ครับ ก็พวกเรามีความรักความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราก็ทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างที่เห็น ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบบ่อปลา กบอยู่ข้างบนปลาอยู่ข้างล่าง หลอดไฟแบ็คไลท์ แล้วก็แผ่นพลาสติก นะครับ ยาวนะครับขวาง บินมาชนตกลงเป็นอาหารกบอาหารปลา โตก็เก็บกินครับ
บึก
นี่คือธนาคารอาหารสด ของคนวังโป่ง ที่สมานฟาร์ม
ตีปากเขา
แล้วพบกันนะครับ นาก็ มีนาต้น พ่อแม็ก ทิวนะครับชุดนี้เป็น ชุดช่างนะครับที่หัวหน้าทิวรับผิดชอบนะครับเรื่องบ่อกบบ่อปลาดุกนะครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้
อันนี้ก็เริ่มขึ้นโครงแล้วนะครับ
สบายไหม
ขอบบ่อ ครับเดี๋ยวเราก็จะมีทรายมากบตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ
โอ้ไม่เอาไม่เป็นตัวเป็นตาไหมเนาะ
จะได้มีงานไงวันออกไง
เออ
เดี๋ยวลงโทษคุณตัดมาโน้น
วันนี้ตาดีๆนี่
ลุงต้นดิเป็นคนตัดละ
หูตาจะได้แจ้ง
นี่พ่อแม็กนะครับพ่อแม็กก็ เหมือนเดิมครับ วัยรุ่น วัยรุ่นแรกๆนำทีมมาทำแค่ให้ผมนะครับทำแค่รอง มะเขือเทศ ก็มีช่างจิวนะครับ เป็นผู้ปรับแบบโครงสร้างให้นะครับก็แรงงานช่วยๆกันครับประสบการณ์เยอะครับ รุ่นนี้รุ่นประสบการณ์เหลือเฟือนะครับ แต่เรื่องเป็นลมนี่ต้องต้องนับดูว่าใครเป็นบ่อยกว่ากันแค่นั้นเอง
เรื่องจริงไปตะกอน ล่างมือ ยกแก้วแล้ว
เยอะยาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเธอก็เลยนะ
เพาะอะไรแก้ว เพาะอะไรคะเนี่ย
ฉีดยาไม่อาบ
เพาะต้นกล้า แกตกภาษาไทยแกไม่อยากเว้า
ไทยดั้งนี่แหละไทยดั้งไทยเดิมนี่แหละไทยเดิมเนี่ย
ผสมดิน
โคราชจะพูด
ไทย
เพาะต้น
เหมือน
โคราช
กล้าเบี้ยผัก
เลยเนาะหัวหน้าเนาะ
เราเนี่ยแตกมาจากโคราชเด้อ
ใช่โคราชก็แตกมาอย่างเงี้ยเนาะ
หลวงพ่อคูณน่ะพามา
แต่โคราชได้เหนือกว่าเราเนาะ
แมน ไทยเดิม
เขาพูดย้านกว่าเราเนอะโคราชอะ
ผมไปนั่นก็กลุ่มไทยเดิมทั้งนั้นน่ะที่อยู่ตรงนี้วังน้ำเขียวน่ะ
นะ เออก็ดูสุนารีพูดไหม
โคราชบ้านเองมาเลย
เออ
เนื้อนิ่มละ
สวยจังเลย
ไหนเกินกำลังก็พัก รีบก็ตายก่อนเนาะ ถ้ารีบไม่เสร็จนะรีบตายก่อน ถ้ารุ่นเรามันรุ่นอะไรอะไรไม่ค่อยมี
อะไรไม่มีเปลี่ยน
อะไรไม่เปลี่ยนแล้วรุ่นนี้ รุ่นนี้ต้องใช้ปลุก
ไปก็ไปเลย
ปลุกแล้วเสกอะถึงจะไปได้
มาดูบ้านที่อ้วนตายแม่ยังลูกยังไม่เผาเลยใช่ไหม
อืม
แม่ยังไม่เผาเลยลูกไปเยอะ
ลูกไปอีกอะ
ลูกไปเมื่อวานแม่ไปก่อนวันนึง
บอกว่าสาม สามศพเด้อหัวหน้าว่างั้น
ตั้งซบคู่กันเลยนะ
เผาเรียงเลยว่างั้น บอกโอ้เป็นอะไรกันขนาดนั้น
โลกอันนี้หรือเปล่า
ไหลตายกลัวเรื่องนี่แหละเรื่องเหล้ากับไอ้พวกสารเคมีนี่แหละครับ ไอ้พวกไอ้พวกที่ฉีดยาน่ะที่เดินมาปางเป็นอย่างนี้แหละครับ ใช่ ถือไว้เฉย เดี๋ยวนี้ไปบังกล้อง
จ้า
เท่นะครับ
โอ้สวยจังยายปุ๋ยอ่ะอืมอืมอ้าวยายแก้วมาจับไว้
สวยจังล่ะจำกล้องเขาเก็บ
คุยเสียงเข้านะครับ
เก่งเก่ง อ้าวคุยเข้าเลยอ่ะ
ก็เบรกไว้
คุยแล้วเสียงไม่เข้า
อืม แจ่มจริง
ถ่ายที่นี่ ถ่ายที่หน้างาน
อะไรแก้ว
ถ่ายคนพร้อมเลย
สู้หมาได้แน่นะ
ฮะ
สู้หมาได้แน่นะ
โอ้พี่
หมาก็ตัดแล้วดูแล้วเนาะหมาก็ใช้วิ่งใส่
กล้าหรือเปล่า
หมาก็ใช้วิ่งใส่
กล้ากับมันหรือเปล่า
ต้องตีเลยนะ
โอ้โห
ใช่ไหมมันต้องกิน
หมาก็ตายหมด
เออ
มันโคตรแสบอ่ะ มันมีแกล้งมันมีแกล้งนอนรอด้วยนะ <laughs> มีแกล้งนอนรอด้วยนะ อย่าลุมมันแค่นั้นแหละมาตัวตัวไม่รอดมันหรอก อันนี้ ปุ๋ยอายุหกสิบสอง หกสิบสองแล้วนะครับ ได้กินเงินเบี้ยบำนาญมาสองปีแล้วนะครับ เบี้ยบำนาญราษฎร อ่ะปุ๋ยได้เดือนละเท่าไหร่
อะไรหกร้อย
เดือน อ่าได้เดือนละหกร้อยนะครับนะปุ๋ย หกสิบสองได้มาสองปีแล้วครับ ไม่รู้ว่าแกจะ early เมื่อไหร่ฮะ จะดูนะครับว่า ความรู้ที่พี่สมาน ไปเอามานะครับจากการอบรมจากหน่วยงานจากศูนย์ วิชาชีพหรืออะไรใดๆนะครับ เอามาถ่ายทอดให้กับ วิธีการทำงานของ คนที่นี่ได้ยังไงนะครับ มันวัดกันที่ผลสำเร็จครับ
คนทำเสร็จ
จะพบกันที่ฮ่องกงนะครับ
ของเขาก็คือ
สารเคมีนี่แหละครับ
เออ
ไอ้พวกไอ้พวกที่ฉีดยาน่ะที่ลำปางเป็นอย่างนี้แหละครับ
เนาะ โอ้
ผู้ชายตายหมด
เดี๋ยว
มีแต่แม่ไม้
สิ
ครับ
ตายก็พอ
ชายปอเหมือนเป็นเอดนี่แหละ
โอ้โอ้
ผู้หญิงไม่ได้ฉีดยาไงไม่เป็นไร
เนาะ ผู้หญิงไม่ได้ไปทำงานหนัก
ครับไม่ได้ไม่ไม่อย่าไปพูดทำงานหนักทำงานหนักแต่ว่าไม่ได้ไปฉีดสาร
หรือ อ๋อ
ผู้หญิงซื้อที่โต๊ะกินเลยนะยังมาทำล้างปากเลยล้างมือเลยกินแล้ว
เรื่องจริงไกลตะกอน ท่านล่างมือ ยกแก้วเลย
เยอะยาอะไรอ่ะเนี่ย
มันวัสดุแล้วนี้จะเพาะอะไรแก้ว
เฉยๆเลยนะ
เพาะอะไรคะเนี่ย
เพาะต้นกล้า
มันจะง่ายๆแล้วคะเนี่ย
แค่ตกภาษาไทยแค่ไม่อยากเว้า
ไทยเดิมนี่แหละไทยดั้งไทยเดิมนี่แหละไทยเดิมเนี่ย
เพาะเราเริ่มแก่
ผสมดิน
โคราชยังพูด
ไทย
เพาะต้น
เหมือน
โคราช
กล้าเบี้ยผัก
นี่เลยเนาะหัวหน้าเนาะ
เราเนี่ยแตกมาจากโคราชเด้อ
ใช่โคราชก็แตกมาอย่างเงี้ยเนาะ
หลวงพ่อคูณเนี่ยพามา
แต่โคราชได้เหนือกว่าเราเนาะ
แมน ไทยเดิม
เขาพูดย้านกว่าเราเหนือโคราชอะ
ผมไปนั่นก็กลุ่มไทยเดิมทั้งนั้นน่ะที่อยู่ตรงนี้วังน้ำเขียวน่ะ
นะ เออก็ดูสุนารีพูดไหม
โคราชบ้านเองมาเลย
เออ
เนื้อนิ่มนะ
โลโซ
สวยจังข้างใน
สู้ไม่ไหวบิน ไหนเกินกำลังก็พัก รีบก็ตายก่อน เนาะ ถ้ารีบให้เสร็จนะรีบตายก่อน ถ้ารุ่นเรามันรุ่นอะไรอะไรไม่ค่อยมี
อะไรไม่มีเปลี่ยน
อะไรถึงเปลี่ยนแล้วรุ่นนี้ รุ่นนี้ต้องใช้ปลุก
ไปก็ไปเลย
ปลุกแล้วเสกอะถึงจะไปได้
มาดูบ้านที่อ้วนตายแม่ยังลูกยังไม่เผาเลยใช่ไหม
อืม
แม่ยังไม่เผาเลยลูกไปอีกแล้ว
ลูกไปอีกอะ
ลูกไปเมื่อวานแม่ไปก่อนวันนึง
บอกว่าสาม สามศพเด้อหัวหน้าว่างั้น
ตั้งซบคู่กันเลยนะ
เผาเรียงเลยว่างั้น บอกโอ้เป็นอะไรกันขนาดนั้น
โรคอันนี้หรือเปล่า
ไหลตายกลัวเรื่องนี่แหละใช่ ถือไว้เฉย อย่างนี้ไปบังกล้อง
ใช่
เท่นะครับ
โอ้สวยจังยายปุ๋ยอ่ะอืมอืมอ้าว
สวยจังล่ะแจ่มกล้องเขาแจ่ม
ยายแก้วมาจับไว้
คุยเสียงเข้านะครับ
เก่งเก่ง อ้าวคุยเข้าเลยอ่ะ
บ่เบรกไว้
คุยแล้วเสียงไม่เข้า
อืม จำจริง
ถ่ายที่นี่ ถ่ายที่หน้างาน
ถ่ายแก้ว
ถ่ายคนพร้อมเลย
สู้หมาได้แน่นะ
ฮะ
สู้หมาได้แน่นะ
โอ้พี่
หมอก็ปัดเราดูแล้วหมอหมาก็ต้องวิ่งใส่
กล้าหรือเปล่า
หมาก็ต้องวิ่งใส่
กล้ากับมันหรือเปล่า
ต้องตีเลยนะ
โอ้โห
ใช่ไหมมันต้องเก่ง
ยังไงมาก็ตายหมด
เออ
มันโคตรแสบอ่ะ มันมีแกล้งมันมีแกล้งนอนรอด้วยนะ <laughs> มีแกล้งนอนรอด้วยนะ อย่าลุมมันแค่นั้นแหละถ้ามาตัวตัวไม่รอดมันหรอก อันนี้ อันนี้เตรียมดินเพาะปลูกนะครับ
นี่แหละสมานตัวจริง
ปุ๋ยมะพร้าว นะครับปุ๋ยหมักนะครับ
ใส่สูทในห้องแอร์ไม่ใช่สมาน
นี่คือสภาพดินดินเพาะนะครับดินเพาะเบี้ยกานะครับ
ตัวเดียวสงสารจังเลย บอกว่าดิ
ตามตาม ปุ๋ยไหวไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยฮะ
ไม่เหนื่อย
เพราะว่าเราเตรียมกันไว้นะครับเวลาถามว่าเหนื่อยไหมจะต้องตอบว่า ต้องตอบว่าอะไร ไม่เหนื่อยถ้าตอบว่าเหนื่อยโดนเท่าไหร่ ห้าร้อย นี่คือเราเตรียมกันไว้นะครับ ปุ๋ยอายุอายุเท่าไหร่นะปุ๋ย หกสิบสองนะครับน้าปุ๋ยอายุหกสิบสอง หกสิบสองแล้วนะครับ ได้ ได้เวลาแล้วครับแดดออกนะครับ นี่ก็ พวกเราก็เริ่มรดน้ำนะครับแล้วก็ปลูกผักกัน เดี๋ยวก่อนซ้ายกับขวานะ นะจวบนะ นะจวบ เออนะจวบอยู่นี่อันนั้น
เนิน
นะเนินนะจวบกับนะเนินเป็นพี่น้องกันนะครับผมจะจำ
นอกตัว
จะจำศัพท์
นอกกับจอ
นี่นะครับ
นอกกับจอ
ดูครับกว่าเราจะได้ต้นผักหนึ่งต้นนะครับ ที่จะให้ทุกคนได้รับประทานกันนะครับ
สลัดค่ะสลัด
อันนี้เป็น
ไม่รู้จักกับเบอร์เลยวะ
พักอะไรไปเรื่อย
กวางตุ้งวะ
ผักอะไรเนี่ยนะปุ๋ย ผักอะไรเนี่ย
กวางตุ้งฮ่องเต้ป่ะ
นั่นแหละผักหอมนั่นแหละ
กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่มีไม้วัดด้วยเหรอ
นี่จ้ะ
วัดโป๊ะโป๊ะโอคืบนึงพอดี
เพราะว่ามันก็เอา
วัดคืบนึงพอดี
ใช่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็ได้ใช่ครับถ้าเราพอดีเราก็ไม่ต้องถือให้มันเกะกะ
ก็คืบนี่เราก็พอดี
เนาะ
ได้
อืม ดูครับประคบประงมเหมือนลูกในไส้ นี่ฮะกว่าจะเป็นผัก ที่เราจะให้ ลูกค้าได้บริโภคกันนะครับเตรียมตั้งดินเตรียมตั้งแต่น้ำนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็ปรับอยู่ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนดินนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ น้ำนี่ถือว่ายังได้ในระดับหนึ่งนะครับยังไม่ที่สุดนะครับ เพราะบ่อพักผมยังทำไม่ได้นะครับ ที่พูดถึงคือบ่อพักด้านบน ตกตะกอน overflow ขึ้นมาลงมาด้านล่าง บ่อพักที่สอง ตกตะกอน overflow ขึ้นมาผ่านรากผักตบชวา นะครับแล้วตกลงมาเป็นน้ำตก นะครับเสร็จแล้วก็มาอยู่ในบ่อปลาด้านล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้จะเป็นบ่อปลาบ่อกบนะครับ อยู่ด้านล่างนี้ จากนั้นจึงดำขึ้นแท้งแต่ละจุดนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย พรมเองนะครับจะได้ไม่เหนื่อยนะกับปุ๊กลุกแบบนี้นะครับแล้วปุ๊กลุกบ่นผมทุกวันครับ
เด็กบุกน้ำ
หัวหน้าเมื่อไหร่จะทำหัวหน้าเมื่อไหร่ล่ะหัวหน้ายังไม่มีตังค์ครับ
ไม่รดน้ำไหมลูกแก้วกาดเนี่ยรดน้ำ
ไอ้ปุ๊กลุกก็อดทนนะครับ
อยู่ตรงนั้นรดน้ำ
ก็เข้าใจ ว่าต้องทำยังไงให้มันเดินหน้าได้ทุกวัน
เออรถมัน แดงค่ะเขาจะกินรถนะ
ครับปุ๋ย
จ๋า
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะ สามวันสามศพ
ศพสามศพเขาเผาทีละศพ
ที่สมานนะครับ ก็โรย ฟางหญ้านะครับไปรอบนึงแล้วนะครับฟางป่นนะครับแล้วก็โรยแกลบแกลบดิบนะครับแกลบป่นนะครับลองดูว่า ฟางหอบนึงหรือกระมังนึงกับแกลบป่นเนี่ยเราจะทำหน้าดินได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นดินลูกรังนะครับแล้วก็เราอยากป้องกันการสไลด์ด้วยปอเทืองก่อนแล้วก็อยากให้ใบของปอเทืองเนี่ยนะครับ มันสร้างสารอาหารในดินเพิ่มหน่อยนะครับก่อนที่จะปลูกพืชที่ เรียกว่าพืช ทางการเกษตรนะครับ ก็ปรับปรุงดินไปด้วยแล้วก็แตกตกแต่งให้สวยงามด้วยปอเทืองนี่แหละครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่า ผมกับพี่สมานจะทำที่นี่ให้สวยได้ไหม ก่อนปีใหม่ เราจะทำให้เต็มที่ครับ จากมุมล่างนู้นนะครับที่ทำบ่อกบบ่อปลานะครับบ่อ two in one นะครับแต่จริงๆมัน three ครับเพราะว่าข้างบนจะเป็นซุ้มนะครับที่เป็นพวกไม้เลื้อยไม้เครือไม้เถานะครับให้ผลให้ดอกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น มะเขือเทศนะครับ ล้อมแนว หันมาด้านนี้นะครับก็เจอพี่สมาน กำลังนั่งปลื้มอยู่ เหนื่อยครับพี่สมานก็เหนื่อยทุกวันครับเพราะพี่สมานเป็นผู้นำนะครับต้องเหนื่อยมากกว่าเขานะครับถ้าทำน้อยกว่าเขาไม่ใช่ผู้นำ มือไม่แตกเหงื่อไม่แตก
ใครมาทำสมานทำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่นี่โชคดีครับ ผมผมเรียกว่าที่นี่โชคดีครับ อันนี้ก็เมื่อก่อนไม่ออกลูกนะครับ แต่เจอพี่พลเข้าไปครับ ท้องหมดเลย นะฮะท้องหมดเลยครับ ร้อยลูกอะไรนะ เอ่อมอนมอนเบอรี่ใช่ไหมนะครับ ตอนนี้ออกดอกหมดแล้วนะครับ ออกดอกจับช่อหมดแล้วนะครับ เห็นนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ พี่พลแกมีตำราครับ มีตำราดัดไม้นะครับ บังคับไม้ออกดอกออกผลนะครับ อยู่กับพี่สมานไม่ท้องครับ อยู่กับพี่พลครึ่งวัน ท้องเรียบร้อยครับ ออกลูกเลย แล้วก็ตอนนี้พี่พล จากที่พี่แดงนะครับ แก๊งพี่แดงมางัดแงะนะครับ พี่พลก็มาทาสี แป๊บครับ พี่พล อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดอนาพอแบ็กต้นนะครับ แล้วก็ช่างคิวนะครับ จัดการเรื่อง เอ่อ โครงค้ำมะเขือเทศนะครับ จัดการเรื่องโครงค้ำมะเขือเทศ แล้วก็บ่อกบนะครับ วันนี้เราอยากให้บ่อกบเราเสร็จนะครับบ่อกบบ่อปลาเราเสร็จ เราก็จะได้ ทำงานกันได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เตรียมการไว้ให้ให้ให้ต้อนรับปีใหม่ได้ทันนะครับ พี่ต้น
ครับ
เป็นไงบ้าง เครื่องมือขาดอะไรไหม
ไม่ขาดหรอก
ไม่ขาดเนาะขาดอย่างเดียว
โอ้ขาดไอ้ดอกสว่าน
ดอกสว่าน ดอกสว่าน
สาม
กำหนดเบอร์ไซส์ด้วย
สาม
สามหุน
สาม
ดอกสว่านสามหุน
ปูตะปูสามอ่ะ
ตะปูสามกับดอกสว่านสามหุน โอเค
ไอ้ดอกตะปูสามอ่ะ
ตะปูสามเอาไหม อันนี้ก็พี่พลคนวังโป่งนะครับ หนุ่มเทศบาลเสียงหล่อครับ ตัวจริงไม่หล่อครับ แต่อร่อย ครับทำกับข้าวอร่อยครับ พวกเรากำลังแก้ไขปัญหาที่เรามีนะครับ คือความไม่พร้อมและความขาดแคลนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้พริกเราก็เริ่มโตขึ้นนะครับผักชายาเราก็เริ่มใช้ได้นะครับ แล้วก็ปอเทืองเราก็เริ่ม ออกดอกเอ่องอกต้นแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ยังขาดน้ำอยู่ ระบบน้ำเรามีปัญหาเพราะเราไม่มีท่อยาง เราก็ไปเก็บ เศษเล็กเศษน้อยนะครับ ที่เป็น ท่อเก่าท่อทิ้งบ้างนะครับ เอามาต่อนะครับ แล้วก็จะประยุกต์ให้ใช้ได้ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุเก่า ที่เขาทิ้งนะครับ ที่เขาอยู่ร้านขายของเก่าบ้าง แล้วก็ของที่นี่มีบ้างนะครับ เรายังไม่มีของซื้อใหม่โดยทั้งสิ้นครับ ทั้งหมดประยุกต์ใช้ ไม่มีทุน เราจะแก้ไขปัญหาของเรากันยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปครับ